มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตนะคะ พุ่งเป้า เวียร์พาสาวปริศนาไปภูเก็ต แถมเป็นเพื่อนสนิทของเบลล่าราณีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ แฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุนะคะว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใคร อ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่สินะ ผัว move on ไวไม่ผิด แต่เราเองที่ยังทำใจไม่ได้ งื้อ คนนี้คือคนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆช่ะ อาเค สวยอยู่ หนูยอมให้ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์พุ่งเป้า ไปที่คู่รัก 9 ปีที่เลิกรากันอย่างเวียร์เบลล่านะคะ แถมงานนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติม เกี่ยวกับสาวผมสั้นคนดังกล่าวอีกด้วยค่ะ บอกว่าเธอเป็นถึงเจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แถมยังเคยไปทริปดูแสงเหนือที่มีเบลล่าไปด้วยในตอนนั้น งานนี้จะใช่อย่างที่ชาวเน็ตเมาส์กันหรือเปล่า ต้องรอความจริงจากปากของหนุ่มเวียร์เองจะดีกว่านะคะ ชาวเน็ตพุ่งเป้าเวียร์พาสาวปริศนาไปภูเก็ตค่ะ แถมเป็นเพื่อนสนิทของเบลล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ